สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของวันที่ 6 สิงหาคม 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาดูผลสรุป เฉพาะกิจออก 6 6 4 9 6 นะคะ64น้องหวึ่งก็หลุดไปเนาะเพราะว่าให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋า96 มานะคะ พี่น้องจ๋า9 มาแล้วก็ 96 มาตรงๆนะคะ ส่วนพิเศษออก 98 ก็หลุดนะคะ ปกติออก 081 อันนี้ก็หลุดนะคะพี่น้องจ๋า29น้องหวึงมี 92 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับนะคะ ส่วน VIP 068 แล้วก็ 37 อันนี้ก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าไป2หน่อยเนาะเข้าเฉพาะกิจล่าง 96 ตรงๆ แล้วก็ปกติล่างเข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เข้า 2992 เนาะ ต่อกันของวันที่ 6 นะคะ ของวันที่ 6 นะคะ พี่น้องก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วแต่สูตรเนาะใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ก็จะให้ที่ 4นะคะ วิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามารูด4กันนะคะ4ก็จะมี 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะ วันที่6สิงหาคมรูด4นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ น้องหวึงชอบ43 44นะคะ46แล้วก็49นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ เผื่อมีตัวชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วค่ะสำหรับฮานอยสูตร1เม็ดเดียวงวดประจำวันที่6สิงหาคม 2564 นะคะ ให้ที่4นะคะพี่น้องจ๋าฟัน4วิ่งรูด4นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันเนาะท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ